ข้อดีของแหนแดงไมโครฟิลล่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับเกษตรกรนะคะแหนแดงไมโครฟิลล่าเนี่ยถือว่าเป็นตัวช่วยในการลดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าอาหารแล้วก็ค่าปุ๋ยได้มากเลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับในการทำนานะคะ ถ้าหากว่าเราเติมแหนแดงไมโครฟิลล่าลงในนาข้าวเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยพืชสด เป็นปุ๋ยไนโตรเจนให้กับดินนะคะ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ ลดการระเหยของน้ำด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามีการเลี้ยงสัตว์นะคะ ตัวแหนแดงไมโครฟิลล่าเนี่ยก็จะเป็นอาหารสัตว์ลดต้นทุนได้อย่างดีเลยนะคะ โปรตีนสูงนะคะ ก็จะเป็นอาหารของเป็ดของไก่ของปลา สามารถกินได้หมดเลยนะคะ ลดการซื้ออาหารเม็ดนะคะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของหัวอาหารด้วยนะคะ ส่วนการเลี้ยงเนี่ยก็เลี้ยงไม่ยากนะคะ เพียงแค่หาวัสดุที่เราจะเลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะละมังหรือว่าบ่อซีเมนต์หรือว่าบ่อปูนนะคะโรยปุ๋ยคอกลงไปเติมน้ำในปริมาณที่พอดีไม่ลึกเกินนะคะ ก็ใส่แหนแดงไมโครฟิลล่านะคะ ให้มีแสงแดดที่รำไรนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวตะข่ายเนี่ยป้องกันหนอนผีเสื้อในการวางไข่เพื่อไม่ให้หนอนลงบ่อด้วยนะคะ